หยุดค่ะหยุดเหมาว่าแบตมันจะระเบิดทุกชนิด คุณพี่ต้องดูแยกประเภทแบตให้เป็นก่อนนะคะ แบตที่ดาด้าสาวกาญจน์ผู้ชื่นชอบการนอนในรถเอามาใช้เป็นพลังงานในการเปิดแอร์
คะ
DC เวลานอนในรถแล้วก็นอนทุกวันเนี่ยน้องคือแบตลิเธียมฟอสเฟตชื่อทางการเรียกว่า
หรือ
lifepo4 กว่านั้นก็เรียกว่า LiPo นะคะปลอดภัยกว่าแบตชนิด
คะ
NMC
ก็คือ
แบตที่ชอบเป็นข่าวว่าเขาตูมตามกันนั่นแหละค่ะที่คุณพี่แบตลิเธียมฟอสเฟตหรือ
ค่ะ
lifepo4 เขาไม่ต้องกลัวระเบิดตูมเนี่ยเพราะโครงสร้างเคมีเขาเสถียรไม่ปล่อยออกซิเจนไม่เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ความร้อนและทนความร้อนได้อีกอย่างถ้ามีตัว
สูง
BMS เขาก็จะตัดความร้อนทันทีเลยนะคะถ้าอุณหภูมิเกินเป็นข้อมูลที่อ้างอิงเชิงวิชาการมาเลยนะแล้วก็บอกเล่าจากประสบการณ์ที่ใช้เองในทุกค่ำคืนวันด้วยค่ะแล้วที่เห็นเขามา
อันนี้ นะ ค่ะ
workshop ประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตกันเนี่ยบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอาไปทำอะไรค่ะวันนี้ดาด้าสาวกาญจนบุรีจะพาไปรู้ข้อดีข้อเสียและการใช้งานว่าเขาใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตไปทำอะไรกันบ้างข้อดีของเจ้าแบตลิเธียมฟอสเฟตหรือ
ไม่ ข้อ
lifepo4 เนี่ยเขาใช้ได้นานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยอายุการใช้งานประมาณ 5-8 ปีเลยนะคะและแบตลิเธียมฟอสเฟตหรือ
คะ
lifepo4 เนี่ยเขาปลอดภัยไม่เป็นพิษไม่มีสารตะกั่วหรือสารเคมีที่อันตรายต่อดินและน้ำค่ะแบตฟอสเฟตไม่ต้องกลัวระเบิดตุ้มตามค่ะข้อเสียก็มีนะคะเพราะว่าเขาราคาค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับแบต
ค่ะ
NMC ก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ชาร์จที่เข้ากันไม่งั้นอายุการใช้งานจะสั้นลงค่ะเรื่องของการนำไปใช้งานเขาก็นิยมเอาไปใช้กับรถยนต์รถบ้านรถนอนอย่างที่ดาด้าใช้นะคะสามารถเอาไว้จ่ายไฟใช้กับตู้เย็นทีวีพัดลมแอร์ไฟส่องสว่างหรือว่าชาร์จแบตมือถือโน้ตบุ๊กก็ได้ยังสามารถต่อใช้กับไฟโซลาร์เซลล์ใช้เก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ปล่อยไฟได้เสถียรเหมาะกับบ้านที่อยากลดค่าไฟแล้วก็บ้านที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็ใช้ได้นะคะพี่ๆบางคนที่มา
แล้ว ค่ะ ค่ะ แถม คะ
workshop ประกอบแบตก็คือนำพลังงานตัวนี้จากเจ้าแบตลิเธียมไปใช้ในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าด้วยนะคือเขาเป็นพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนที่สามารถนำไปใช้ที่ไหนก็ได้ค่ะทุกคนจะนำไปใช้กับเรือยานพาหนะไฟฟ้าเล็กๆรถกอล์ฟรถสำล้อไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าสำรองก็ได้มาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยอยากทำความรู้จักเจ้าแบตลิเธียมฟอสเฟตหรือ
ก็ คน ฟังค่ะ
lifepo4 มากขึ้นสามารถมาลง
สาม
workshop ประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตกับพวกเราได้นะคะทำความรู้จักเจ้าแบตชนิดนี้กันในขั้นตอนการประกอบวิธีการเลือกเราสอนแม้กระทั่งการแยกนะคะว่าอันไหนเป็นลิเธียมฟอสเฟตอันไหนเป็น
คะ
NMC เรามีสัญจรตามภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานด้วยนะคะภาคอื่นๆรอแป๊บนะคะไปหาถึงถิ่นแน่นอนตีเลยค่ะว่าคุณจะประกอบแบตลิเธียมใช้เองเป็นแน่นอนค่ะเราบอกแหล่งซื้อให้ด้วยนะคะเราจับมือทำรายบุคคลเลยก็เป็นภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายไม่ได้ใช้ภาษาช่างไฟฟ้าอะไรนะคะมาอบรมได้หมดไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายไม่จำกัดวัยไม่จำกัดอายุค่ะเรียนรู้วันเดียวจบค่ะลงทะเบียนครั้งเดียวสอบถามกันได้ตลอดชีพดาด้าทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะว่าตารางมีไปสัญจรที่ไหนกันบ้าง
แถม ส่วน การัน แถม คะ แล้ว คะ ค่ะ เดี๋ยว